เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินวิทยาฐานะในระบบ ดี พี เอ ที่เคารพทุกท่านครับ กระผมนายเกียรติสรอ้อยรักษา ตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยาฐานะ ปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ของโรงเรียนบ้านหินงมโนนสร้างไผ่ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ กระผมจบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาไทย จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ปัจจุบันจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนปกติ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า กระผมขออนุญาตนำเสนอสภาพปัญหา ที่มาและแรงบันดาลใจในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ครับ ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียนบ้านหินงมโนนสร้างไผ่ โรงเรียนบ้านหินงมโนนสร้างไผ่ ตั้งอยู่บ้านเลขที่ สองร้อยหกสิบสอง ตำบลธาตุทอง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร จัดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สองร้อยยี่สิบ คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษามี ยี่สิบ คน สภาพปัญหาสังคมของโรงเรียนบ้านหินงมโนนสร้างไผ่ ประชากรส่วนใหญ่ ประกอบอาชีพเกษตรกรรมทำไร่ทำนา ทำงานโรงงานต่างจังหวัดทำให้นักเรียนส่วนใหญ่ อาศัยอยู่กับปู่ย่าตายาย หรือญาติผู้เลี้ยงดู ทำให้นักเรียนขาดโอกาสในการเรียนรู้ในการเอาใจใส่ ทบทวนเนื้อหาหลังเลิกเรียน เนื่องจากปู่ย่าตายาย ผู้ปกครองไปประกอบอาชีพ ในแต่ละวัน และมีความรู้ไม่เพียงพอ ในการทบทวนเนื้อหาให้กับนักเรียน และนักเรียนก็ได้รับความรู้ทางเดียวจากคุณครู ทำให้การพัฒนาเป็นไปได้ช้า จากการเรียนรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สิบสี่ คน สำหรับสภาพปัญหาที่มาแรงบันดาลใจที่จะนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ผ่านการจัดการเรียนการสอน ตามแผนที่จะนำเสนอในบทเรียนต่อไป การจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของทักษะการเรียนรู้วิชาภาษาไทย ด้วยกระบวนการการสอนแบบ Active Learning ที่มีความสำคัญมากในยุคปัจจุบัน ด้วยเหตุที่ว่าวิชาภาษาไทยสำคัญต่อผู้เรียนและเป็นสิ่งพื้นฐานที่ผู้เรียนใช้เป็นเครื่องมือในการศึกษาหาความรู้การสื่อสาร การประกอบอาชีพในอนาคต รวมไปถึงการสืบต่อภาษาประจำชาติต่อไป วิชาภาษาไทยจึงเน้นให้ผู้เรียนสามารถฝึกออกเสียง การอ่าน การเขียน การพูด การแต่งประโยคพยัญชนะ การแก้ปัญหา การคิดวิเคราะห์และเหตุผล จนสามารถพัฒนาให้เกิดความชำนาญและต่อยอดในอนาคตต่อไปได้อย่างมาก ดังนั้นผู้เรียนเพื่อให้ผู้เรียนเกิดประสิทธิภาพในการเรียนเพิ่มมากขึ้น ตัวครูผู้สอนได้นำข้อมูลที่ได้จากการประเมินนักเรียนนำมาปรับปรุงประยุกต์วิธีการเรียนการสอน ให้ผู้เรียนมีพัฒนาการที่ดีขึ้น รวมไปถึงการสร้างเสริมกิจกรรม เพื่อให้ผู้เรียนมีความสุขและมีความรู้สึกว่าสนุกสนานในการเรียนในวิชาภาษาไทย โดยการนำเอากิจกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning การเรียนรูปแบบสืบเสาะหาความรู้ รูปแบบการเรียนที่แพร่หลายในปัจจุบัน เนื่องจากการเรียนการสอน เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ ใช้ความคิดของตนเองอย่างเต็มที่ ด้วยการตั้งคำถาม การแก้ปัญหา การกำหนดปัญหา ตามสถานการณ์ และกระตุ้นให้ผู้เรียนได้เป็นคนคิดและลงมือทำ ซึ่งมีความแตกต่างจากการเรียนการสอนในรูปแบบดั้งเดิม ที่เน้นให้ครูเป็นคนให้ข้อมูลปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมผู้เรียนรู้ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายในรูปแบบ อีกทั้งยังช่วยในเรื่องของการเพิ่มบทบาท การกระตุ้นให้ผู้เรียนมีความกระตือรือร้นในการทำกิจกรรมต่างๆ โดยคุณครูได้คิดนวัตกรรมสื่อการสอนที่หลากหลายขึ้นมาเพื่อสอดคล้องกับเทคนิคการสอนในรูปแบบ Active Learning โดยใช้กิจกรรมเป็นฐานประกอบสื่อที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการอ่านออกเสียงและการเขียนสะกดคำ โดยใช้ปัจจัยสำคัญสำหรับการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เพื่อให้เกิดความสนใจสร้างโอกาสในการเรียนรู้และฝึกทักษะต่างๆของนักเรียน เช่น การให้โอกาสเด็กๆ ได้คิด สงสัยสังเกต รวมทั้งการตัดสินใจในการลงมือทำ องค์ประกอบของการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ประกอบไปด้วยสื่อ มีวัสดุที่หลากหลาย ครูผู้สอนจัดทำสื่อขึ้นมาโดยใช้กระดาษออกแบบในรูป ลักษณะของชุดกิจกรรม บัตรคำ จัดกิจกรรมในรูปแบบของเกม สอง การเลือก เพื่อให้นักเรียนได้ร่วมกันศึกษาในกลุ่ม ให้ผู้เรียนได้คิดวิเคราะห์ไปด้วย ในการทำกิจกรรมผู้เรียนจะได้เรียนรู้จากการคิดวิเคราะห์ และมีความสุขในการเขียนการเรียน สาม ภาษาและความคิดจากเด็ก ครูผู้สอนได้ให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมโดยการแบ่งเป็นกลุ่มๆในการทำกิจกรรม การจัดกิจกรรม การสนับสนุนจากผู้ใหญ่ เมื่อจบกิจกรรม จากครูผู้สอนก็ให้รางวัลเป็นทีม ซึ่งเป็นวิธีการหนึ่งเพื่อเป็นการวางเงื่อนไข ให้พานักเรียนได้มีความสุข มีความรับผิดชอบ มีความกระตือรือร้นในการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทย หลังจากจัดกิจกรรม Active Learning การเรียนการสอน เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผลปรากฏว่าในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า นักเรียนร้อยละ เก้าสิบ มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกิจกรรมที่เกิดขึ้น ความสามารถสร้างสรรค์ผลงานออกมาได้ตามเป้า อีกทั้งยังได้ฝึกกระบวนการความคิดและได้ลงมือทำ ฝึกเป็นนักคิดตัวน้อยในการประเมินชิ้นงานของตนเอง ในการทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆ และมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนเป็นอย่างมาก นอกจากนี้องค์ประกอบ ความรู้ในเรื่องการจัดประสบการณ์ในรูปแบบ Active Learning โดยใช้สถานการณ์เป็นฐานประกอบสื่อที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการอ่านออกเสียงและการเขียนสะกดคำที่หลากหลายเพื่อส่งเสริมทักษะสมองร่างกาย ยังถือว่าเป็นเรื่องสำคัญและความสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกทุกท่านเป็นอย่างสูงที่รับชมรับฟังวิดีโอแรงบันดาลใจของผม ขอบคุณครับ